สวัสดีค่ะทุกคนครูมาจาก Italianperthai นะคะ วันนี้จะมาเปิดชื่อเมืองที่ชาวอิตาเลียนเรียกเมืองของเขาเองนะคะ กับ ที่เราคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะรู้จักเมืองนั้นๆ ไปดูกันค่ะว่ามีเมืองอะไรบ้างค่ะ เมืองที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือเมืองโรมค่ะ เรารู้จักชื่อเมืองหลวงนะคะว่าชื่อโรม แต่จริงๆชาวอิตาเลียนเรียกว่าโรมา โรมาอย่าลืมออกเสียงตัว R ให้ชัดๆนะคะ โรมา เมืองที่สองก็คือ Turin นะคะ เรารู้จักเมืองว่าชื่อ Turin แต่จริงๆชาวอิตาเลียนเรียกว่า Torino Torino เมืองที่3นะคะ Fashion Week มิลานนะคะ แต่จริงๆชาวอิตาเลียนเรียกว่ามิลานโน มิลานโนเนาะ เมืองที่4นะคะ เรารู้จักเมือง Florence ใช่ไหมคะ ชาวอิตาเลียนจะเรียกเมือง Florence ว่า Firenze Firenze เนาะ เมืองที่5นะคะ จากหนังเรื่องลูกาแอนิเมชันเนาะ เราจะรู้จัก Genoa Genoa แต่ว่าชาวอิตาเลียนนะคะ เรียกเมืองนี้ว่า Genova Genova เนาะ เมืองต่อไปค่ะ เป็นเมืองที่มีเรือกอนโดล่านะคะ ที่เราเรียกว่า Venice เนาะ แต่ชาวอิตาเลียนจะเรียกว่า Venezia Venezia เนาะ เมืองต่อไปนะคะ Naples ใช่ไหมอ๋อกลิ่นอายทางใต้นะคะ ชาวอิตาเลียนจะเรียกว่า Napoli Napoli เมืองต่อไปค่ะ ก็คือเมือง Padua แต่ชาวอิตาเลียนจะเรียกเมืองนี้ว่า Padova Padova เนาะ และอีกเมืองหนึ่งค่ะที่ คล้ายๆกันเนาะคือ Mantua เนาะชาวอิตาเลียนจะเรียกเมืองนี้ว่า Mantova Mantova เมืองสุดท้ายนะคะ เราจะ นิยมเรียกผิดมากเนาะ เมืองนี้ที่มีมหาวิทยาลัยเก่าแก่ที่สุดนะคะนั่นก็คือเมือง Bologna Bologna เนาะ ห้ามอ่านออกเสียงโบล็อกหน้านะ ห้ามนะ อาจจะได้ยินว่า Bologna Bologna เนาะ แบบไส้กรอกอะไรแบบนี้เนาะ หรือแฮมเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนาะ ชาวอิตาเลียนเรียกเมืองนี้ว่า Bologna Bologna ซึ่งตัว G กับ N จะออกเสียงเนีย เนีย ที่ในภาษาไทยไม่มีเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องฝึกกันนะคะทุกคน เอาละค่ะ อย่างเช่นเวลาที่เราเป็นนักเรียนเนาะ เราก็จะไม่บอกว่า ฉันจะไปโรมใช่ไหม ฉันจะไปโรม เราจะไม่บอกว่า vado a Rome เนาะ I go to Rome เนาะ แต่เราจะบอกว่า vado a Roma vado a Roma จะไปที่นั่นเนาะ หรือว่าเวลาที่เราบอกว่า เอ้ย ฉันเป็นคนมิลานเนาะเราก็บอกว่า sono di Milano sono di Milano โอเค คราวนี้นะคะ นักเรียนของครูจะไม่อ่านชื่อผิดแล้ว โอเค อย่าลืมนะคะ ฝึกพวกตัว R เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนการใช้ตัว R เนาะ แล้วก็พวกตัว N ตัว Z Z เนาะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ